สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแปลงหญ้าซิกแนลครับ นี่ครับ มาตัดไว้ยามมื้อแลง นี่ครับ หม่องนี้ตัดไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ นี่ ตัดไปได้อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง แตกขึ้นมาแล้วครับ ตัดตอแรกครับพี่น้องครับ ตัดตอแรกนี่ หญ้าธรรมชาติขึ้นเต็มเลยครับ เทิงหญ้าหวาย เทิงหญ้าผือครับ นี่ แต่หญ้าซิกแนลก็ยังมีอยู่เนาะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ยาวแล้วครับ พวมพอตัดครับ แต่หญ้าผือก็หลายคือกันครับ หญ้าผือ อันนี้หม่องบ่หลายเด้นี่ครับ หม่องบ่หลายเด้พี่น้อง หม่องหลายนี่หนาเต็มเลยครับ นี่หญ้าหวาย หญ้าหวายก็มีครับ เต็มไปเลยครับ จักอันใดเป็นอันใดสมกันอยู่นี่ครับ ตอแรกครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่ง นี่หม่องตัดครับ หม่องนี้เทิงซิกแนล เทิงหญ้าหวายครับ อันนี้ซิกแนลเลื้อย นี่เป็นดอกแล้วครับ ท่อนพันธุ์ใหม่เด้นี่ครับ แต่ว่าเป็นดอก สูงเพียงเอวครับ ประมาณเมตรหนึ่งกว่าๆ นะครับ หม่องมันเกิดหลายมันก็เป็นหย่อมเป็นหย่อมครับ แต่ว่าหญ้าธรรมชาติก็หลายครับ เป็นหญ้าหวายกับหญ้าผือครับ นี่หม่องนี้ตัดไปได้สองมื้อครับ ตัดไปได้สองมื้อ แปนเอือดเติด พาพี่น้องย่างพามาเบิ่ง ให้เบิ่งตอแรกนำกันเลยพี่น้อง นี่ หญ้าผือกับซิกแนลสมกันอยู่นี่ พาไปเบิ่งว่าหญ้าผือสิหลายส่ำใดครับ นี่ ต่อเพิ่นก็มาบิน นี่ครับ มีแต่หญ้าผือครับ เพียงหัวเข่า แล้วนี่เพียงหัวเข่าครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแบบเบิดเลยครับ หม่องหญ้าผือก็หลาย หม่องหญ้าหวายหลายก็มีครับ นี่ หม่องนี้หญ้าหวายครับ หญ้าหวายนี่ จนบ่เห็นหยังพุ้นเลยครับ พุ้น จักอยู่ไสหญ้าปลูก นี่ก็มีแน่อยู่ครับพี่น้อง นี่ เวลาตัดออก ก็น่าจะเป็นมีตอให้เป็นท่อนพันธุ์ครับ เพราะว่าหญ้าหวายพุ้นครับ แบบหนาๆ เลยครับ อันนี้ก็มีแน่ แต่มันก็สมกันอยู่นี่ แนมบ่เห็นครับ พุ้น ก็น่าจะมี หญ้าหวาย นะครับ ก็มีสองสามอย่างนี่แหละครับ สมกันอยู่นี่ครับ นี่ เพราะว่าเป็นท่อนไอ้ครั้งแรกครับ คันตัดออกก็น่าจะ หญ้าซิกแนลก็น่าจะหลายอยู่ครับ นี่แถวนี้เพิ่นเกิดดีครับนี่ แถวนี้เพิ่นเกิดดี หนาๆ เลยพี่น้อง หนาๆ เลยครับ นี่ครับ อีกสองสามมื้อผมก็จะตัดหม่องนี้ละ พวมตัดครับ พวมกำลังล้ม คันโดนไปกว่านี้ก็น่าจะตัดยากครับ แต่ว่าบางหม่องเพิ่นก็ไปเฮ็ดท่อนพันธุ์แล้วเด้ครับ ส่ำนี้ครับ นี่ บางหม่องเพิ่นก็ไปเฮ็ดท่อนพันธุ์ แต่ว่าก็บ่ดีส่ำปล่อยไว้โดนๆ เนาะครับ จัก 2-3 เดือนครับ 3-4 เดือนพุ้นละ ตอนผมไปซื้อมา มัน 4 เดือนครับ ผมซื้อมาของเพิ่น บักยาวคาบ้านี่ แต่นี่ก็บ่ทันถึง 2 เดือนปานใดครับ นี่ครับ แบบหนาๆ เลยครับ บ่ทนกินครับ ควายห้าหกตัวนี่บ่ทนกิน กินจนบ่กินเฟืองครับ ให้ห้าตัวให้สองรถซุกเต็มๆ จนบ่กินเฟืองพี่น้อง แถวนี้หนาแฮงเลยพี่น้อง ตัดข้องเดียวตั้งแต่สายไฟมานี่ ได้สองรถซุกแล้ว ครับ ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าปลูกครั้งแรก หญ้าผือก็หลายครับ หญ้าหวายก็ผสมกันสนั่นครับ คันบ่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ย้านผู้ติดตามเพิ่นก็สิเป็นแนวใดก็สิว่า ตั้งแต่มื้อปลูกจนฮอด นี่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง หญ้าผือ แต่ว่าควายยังกินอยู่ครับ งัวเพิ่นอาจจะบ่กินครับ นี่ บรรยากาศรอบๆ หม่องแถวนี้หญ้าหวายกับหญ้าซิกแนลก็งามดีครับ เดี๋ยวตัดรอบ ถ้าเบิ่งติดตามตอนต่อไปครับ นี่ ว่าตอที่สองเพิ่นสิเกิดขึ้นหลายบ่ สิมีหญ้าธรรมชาติปนหลายบ่ครับ นะครับ ฝากติดตามด้วยครับพี่น้องครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปครับผม เอาอีมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ ตอสองพุ้นนะพี่น้อง พุ้น บรรยากาศยามมื้อแลง เหลืองเต็มเลยครับ หญ้าผือครับ กำลังดอกแก่ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ